เอาแล้วนะครับผมก็ต้องสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยแล้วกันนะฮะกลับมาอยู่กับผมนาย Feeling Rock กันเหมือนเดิมแล้วและนี่ก็อยู่เกม The War Z Serve Online นะแหมขับ <laughs> ขับรถได้ด้วยอ่ะเนี่ยดูแล้วชอบมากเลยฮะเดี๋ยวเดี๋ยวลงก่อนฮะกูรู้สึกหน้ามืดจะอ้วกแตกไงไม่รู้อ่ะ เออลองก่อนนะอ่าเข้าไปใหม่ ปุ๊บอ่านี่ต้นอย่างนี้ฮะ เซิร์ฟนี้ไฮไลท์ที่มีน้องคนคนนึงก็ชวนมาพี่ลองเล่นเซิร์ฟนี้เซิร์ฟนี้แม่งขับรถได้ พอดีผมก็ไม่เชื่อหรอกเวลาลองขับเท่านั้นแหละรู้เลยเป็นยังไงนะฮะโอ้โหนี่อยู่หน้า safe zone เลย อ่ะ อุ้ยไอ้สักใครยิงวะอ๋ออ๋ออ๋อกูยิงเอง นะฮะโอ้โหรถแม่งยังฟรีอ่ะไม่เสียตังค์นะก็ไม่เสียตังค์จริงอ่ะ <laughs> มาเดี๋ยวนี้เราจะลองมาขับทัวร์กันนะฮะว่า มันจะไปได้ไกลถึงไหนนะฮะ อ่า ผมก็อยากรู้เหมือนกันอืมก็ลองมาขับดูกันสัก part หนึ่งแล้วกันนะฮะไปเยี่ยเบรกไอสัตว์รถไม่มีเบรกรถพี่มึงไม่มีเบรกหรอครับเอาละฮะเอาละฮะเมื่อกี้ใครหลังต้นไม้วะ ใครหลังต้นไม้ใครหลังต้นไม้อย่าอย่าไอ้น้อง ไอ้น้องไม่เอาน้อง เฮ้ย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  เฮ้ยอะไรล่ะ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 เอื้อ ไอ้สัตว์กูนึกว่ารถจะเป็นเกาะให้กูไอ้เหี้ยหน้าปลวกแมวเอ้ย อ่ะนะฮะโอเคนะเมื่อกี้หลังจากเมื่อกี้ที่เราตายกับหลังขับรถเราก็ต้องเดินกลับมาที่ safe zone ใหม่นะฮะเพื่อจะ มาเอารถ <coughs> เอารถไปขับต่อแล้ววันนี้กูต้องขับให้ไกลที่สุดอ่ะเออไม่งั้นกูไม่ยอมนะ ไม่ได้หรอกนะอืม แต่ช่วงนี้เป็นกระเป๋าคริสต์มาสด้วยนะช่วงใกล้ถึงเทศกาลคริสต์มาสแล้วเขาก็จะแจกกันมาเนาะ อืมนะเดี๋ยวแล้วฮะ แต่การขึ้นรถนี่มันเสียอย่างเดียวนะเวลาผมขึ้นเนี่ยบางครั้งมันขึ้น error report เลยเออ มันขึ้นยากนิดนึงโปรแกรมอาจจะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่กับเกี่ยวกับการขับรถนะฮะ เซิร์ฟนี้บางทีขึ้นแล้วมัน error report ไม่รู้เป็นที่คอมผมหรือว่าเป็นที่เซิร์ฟเขานะ เออ อ่ามาลองดูต่อฮะแล้วรถมันก็จอดหน้า safe zone ตลอดเลย งงว่าทำอะไรพอดีก็เป็นคนเห่อรถนะเพิ่งมาเจอเซิร์ฟมีรถ นี่อย่างนี้ต้องสักหน่อยหนึ่งไม่รู้มันจะ error report ป่ะเนี่ย ถ้าคลิปตัดเมื่อไหร่แสดงว่า error report นะจ๊ะ โอเคฮะ มองรถก่อน มันหน่วงๆแปลกๆเนอะ ลองนะจะหลุดไหมฮะ หลุดไหมฮะ โอ้ไม่หลุดฮะ เยสโอเคมา <laughs> ขับรถต่อแต่ผมต้องถามตัวเองก่อนนะว่าผมจะไปไหน safe zone ล่างผมจะจะไปไอ้เนี่ย ไลเวย์อ่ะเออไปไงวะ เออไปแม่งถึงไลเวย์เลยพานี้นะฮะ คนใน map กี่คนวะอุ้ยหาคนสบายไอสัตว์เมื่อกี้มีสี่ห้าคนกูก็ตายอยู่ดีนะ ไปไหนวะ ไปแล้วกู <laughs> ไป เอียก แหมปืนก็ไม่มีฮะผมพอจะรู้แล้วเพราะรถมันไม่ใช่เกาะนะฮะโดนยิงในรถก็ตาย นะ โอ้ ดิฟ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 อ๋อเอียกเอียกอุ้ยนี่มันของเก่ากูนี่หว่า เฮ้ยใช่ป่าวะ ใช่เลยเนี่ยหลุมศพเก่าผมเลยเนี่ย <laughs> โอ้โอ้ติดติดติดหลุมศพโอ้โอ้ไปไม่ได้ติดหลุมศพโอ้ไปแล้วละอ๋อ ไปฮะเฮ้ยกูจะไปไหนกูเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย ไลเวย์ไปไหนวะ ไลเวย์ไปทางไหนพี่โอ้จะไปไลเวย์ฮะขับรถ <laughs> ขับรถผ่านเมืองนี่แหละอ่ามากูโสดกูโสดอ่ากูโสด นี่ซอมบี้ซอมบี้ทำไม ซ่าน้องเปรี้ยวพี่ว่าโอ้ขับรถทัวร์เมืองอะ อ๋อเฮ้ย นี่ไงนี่ไงนี่ของเมื่อกี้ไงที่ผมยิงมันตายเนี่ยเออ แล้วผมไม่ได้นี่ไว้ฮะ อ๋อต้องออกมาอย่างนี้ฮะ เนี่ยเมื่อกี้ผมมายิงคนตายตรงนี้ไปคนหนึ่งนะแล้วผมก็ตายตายตามมันเพราะเลือดไม่พอที่จะใส่นะฮะ มอมี เอฟ เอ็น ด้วย มอ เก็บเก็บให้หมด เก็บให้หมดนะโอ้ยไม่กูไม่ดูไม่ดู รีบไปดีกว่าฮะเดี๋ยวจะตายหายอีก เฮ้ย เฮียแล้วฮะ เฮียแล้วฮะ ไปละกู หนีละ กูไม่อยู่ละ <laughs> กูมาเก็บปืนแล้วกูก็ไปอ๋อนอนไปเร็วลูกไปเร็วไปดิเฮ้ยเป็นเหี้ยอะไรอะรถ เอ้า ไอชิบหาย เอาละฮะ รถเล่นกูแล้วไง เอาใหม่ฮะ เฮ้ยรถเป็นไรวะไอสัตว์รถเสีย ไอเจ็ดเค บันไลแล้วฮะ ไปสิไอสัตว์มึงมึงโอ้โห เลือดเสียตรงเวลาด้วยนะอืมต้องเข้าใหม่ฮะ เข้าไปเถอะนะลูกนะไปเถอะนะพ่อขอลูกเอ้ย อะไรของมึงวะเนี่ย ไม่ได้แล้วฮะเอาไงต่อไอสัตว์เอ้ยกูจะโดนยิงตายเนี่ยยิ่งหนีหนีคนอยู่ เออ เอาไงดีวะฮะ เออ เอาไงนะท่านผู้ชมฮะ เฮ้ยนู่นๆเห็นอะไรแดงๆฮะ มันอยู่ข้างหลังฮะ เมื่อกี้ผมเห็นอยู่แดงๆจะสู้มันดีไหมกูจะมาขับรถเนี่ยอืมไม่ได้มายิงคน นั่นนะเมื่อกี้เห็นอะไรแดงๆเมื่อกี้เห็นแวบๆฮะ แถวนั้นแหละ ต้องไปดูสักหน่อยอะแม่จะมาขับรถเนี่ย ชอบหาเรื่องให้กูยิงคนอยู่เรื่อยเลย เออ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  ลองเดินไปดูฮะไอสัตว์เอ้ย เฮ้ยไอสัตว์แหลก โอ้โห เฮ้ยเกมแหลกเกมแหลกฮะ sorry sorry โอ้โห เกมแหลกๆนี้ด้วย เกมเป็นห่าอะไรฮะวันนี้ ผมก็ไม่รู้สินะวันนี้ อะไรวะ กูจะมาขับรถ กูต้องมายิงคนเหรอเนี่ย คนละเป้าหมายเลยฮะ มามาให้ไหนก็มาแล้วฮะ ว้า เฮ้ย อะไรอะเฮ้ย เอ้า ทำไมมันไม่เข้ามา เฮ้ย ซอมบี้มีมารยาทนะ ถ้าเจ้าของบ้านมันไม่อนุญาตเข้าก็จะไม่เข้าอะ แหม เซิร์ฟนี้นี่ก็เป็นเซิร์ฟที่มีมารยาทจริงนะฮะ ทำซอมบี้ ได้มีมารยาทมากนะฮะ ใส่ที่บ้านเคร่งเรื่องมารยาทไปเยอะ อ๋อ เอาไงดีฮะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ กู กูทำอะไรของกูวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย ทำอะไรของมึงวะ เดี๋ยว มัน มัน มันเดินไม่ไป มึงจะแขว่งปืนหาพี่มึงเหรอครับ อะไรของแม่งวะ เดี๋ยว เอา งงละกู เอา เกม <laughs> ไอสัตว์ เกมเป็นอะไรวะ เอาแล้วครับ ชิบหายแล้วท่านผู้ชมฮะ ก็โอเคนะ กลับมากันอยู่ที่ safe zone บนกันเหมือนเดิมนะฮะ เพื่อจะมาเอารถ เอารถไปขับให้ได้นะ วันนี้ต้องขับไปให้ไกลที่สุด ผมจะกลับกะจะขับไป safe zone ล่าง เห็นมีน้องคนนึงบอกมันอยู่ safe zone ล่างบอกพี่ มันมีรถถังอยู่พี่ เรามาขับดูสิ จัดไปฮะ อ๋อ มาคราวนี้ผมจะไปแบบไม่เจอ ไม่จะไปตามถนนเลยนะฮะ แต่แบบเจอใครกูก็จะไม่จอดละ ขอดู map ก่อนแล้วกัน โอเค เดี๋ยวจะเลี้ยวขวาข้างหน้า ชึบ อ้อ ผมจะวิ่งตามถนนไปเลยนะฮะ ถ้าวิ่งตามแบบวิ่งลัดป่าลัดเขาเงี้ย มันจะติดบั๊ก รถมันก็จะเสีย มันคือมันจะไปไม่ได้แบบที่เห็นในฟอร์ตี้นะฮะ มันจะติด ผมจะพยายามวิ่งตามถนนไปเรื่อยๆแล้วกันนะฮะ วิ่งตามถนนโคตรอันตรายเลยนะ รถแม่งก็แรงนะ แต่ไม่มีเสียง ทำเสียงก็ได้ อ่ะ ยากตรงไหน ใครมันตะลึงตะลึงวะ คนกำลังเล่นเกมนะฮะ นะ วิ่งไปก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูแมปแป๊บ อ๋อ นี่ เฮ้ย เดี๋ยววิ่งเข้าไปนี่แล้วเลยกูเฮีย ต้องหลบฮะ ผมไม่อยากเข้าเมืองฮะ ผมจะไปแถว safe zone ล่าง part นี้ไม่มีอะไรมาก ผมจะพยายามขับรถให้นานที่สุดนะฮะ อ่า ต้องขับตามถนนด้วยนะ อันนี้ก็ตะลึงตะลึงจัง กูยังไม่เล่น Facebook อือจะเข้า small view นะกู ที่จะโดนคนยิงไหมเนี่ย วิ่งมีอยู่สามคนอาจจะรอดนะ อ๋อ ไปไปไปต่อฮะ ผมจะวิ่งไปตามเส้นทางเรื่อยๆฮะ เนี่ยอันตรายแล้ว small view ต้องไปทางไหน เนี่ยต้องผ่านต้องผ่าเมืองไปฮะ ไม่งั้นมันไปไม่ได้ เอาผ่านก็ผ่านวะ ใจกูไม่อยากผ่านเลย เข้านี้ฮะ เสียวเสียวติดบั๊กเบิร์กอะไรอีกนะฮะนั่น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 ใจเย็นใจเย็น โอ้แล้วข้างหน้ามีรถด้วย เอาไงดีฮะ เฮ้ยซอมบี้ไล่ด้วยซอมบี้ไล่ เอาแล้วเอาแล้ว น่าเห็นไหมฮะ มันเป็นอย่างนี้จริงๆนะท่านผู้ชม ผมละแซะกับตรงนี้มากฮะ ถอยหลังได้ไหม โหไม่ได้อ่ะเสียเลยอ่ะ โหไม่อยากเข้าเมืองเป็นเงี้ย โอ้โหเหี้ย ตื่นกันทั้งคณะ ตื่นกันทั้งคณะ ตื่นกันทั้งคณะอืมบรรลัยแล้วท่านผู้ชมอะ โหนี่กูจะได้ไปถึง safe zone ล่างไหมนะฮะบ้านนี้คงจะไปยากนะท่านผู้ชม มันต้องผ่านเมืองอะไรมากมายนะ โหดูโอ้โหเหี้ยเคแล้วซอมบี้แม่งวิ่งโคตรไวเซิร์ฟเนี้ยบอกตรง โอ้ย โอ้ย มี STANAG จะใช้กับ เอ เค ได้นะ STANAG กูเนี่ย ใส่หมวกไว้ก่อน โอ้ซอมบี้ ถ้ามึงจะมาขนาดนี้นะ สงสัยต้องยิงนะท่านผู้ชมฮะ มันจะกูอยู่นี่มันจะไปไหนมันวิ่งกระตุกกระตุกวะเนี่ยอยู่เนี่ยอยู่เนี่ยอยู่เนี่ยมามาให้หมดมา มาให้หมดเลยเอาเอาเอาให้แม็กกูหมดไปเลยอ่า กูจะไปข้างนอกเนี่ยกูต้องเจอพวกมึงตลอด รถกูไม่ค่อยดี พวกมึงก็มากันจังหืมอืมอืมหืม หมดยัง หมดยัง หมดแล้วนะ โอเค อ่ะไหนๆก็มา small view แล้วก็ฟาร์มของสักหน่อยแล้วกัน เนี่ย เพิ่งเหลือสิบสี่นัดยัดเข้ เผื่อข้างในอาจจะมี sniper อยู่ เฮ้ยยังย่องฮะยังย่อง <gasps> อย่าตื่นนะไอ้แสด เย้เจอไฟฉายเอาไปทำพี่เหมือไฟฉาย ใช้ไม่ได้ฮะ โอเคยังดีที่มียา ดี เอ็กซ์ ฮะ อืมเฮ้ยไอสัตว์ เลือดไหลต้องใช้ก่อนนะ โอ้เดี๋ยวตาย เอาละ มาอีกแล้ว โอ้โหได้ยิงนัดแรกนัดที่สองก็ต้องยิงต่อแล้วฮะ โหดูดิแม่งวิ่งโคตรไวซอมบี้ ห่วยเอ้ย มึงเล่นอะไรเนี่ย เห็นไหม แล้วที่นี่จะมาต่อฮะ ซอมบี้มึงก็โหดจัง วิ่งไวชิบหาย แล้วรถกูก็ติดละโอ้ยเสียอย่างเดียวฮะรถนี้ตามเซิร์ฟเกือบดีละผมเกือบภูมิใจละ เสียดายรถแม่งติดบั๊กง่ายไปหน่อย เฮ้ยเหนื่อยใจจริงเนี่ย สงสัยต้องสุ่มใหม่แล้วฮะ ผมจะเน้นขับรถแล้วกันเดี๋ยวก็ต้องเอาละเดี๋ยวไว้ข้างหน้าแล้วกันนะฮะเดี๋ยวจะตัดอีกทีนึงแล้วกัน อ่านะฮะก็ตอนนี้อยู่ที่ safe zone ล่างเรียบร้อยแล้วนะฮะเพราะว่าพอดีสุ่มเกิดมาเจอที่นี่พอดีแมน safe zone ล่าง นะฮะแล้วก็เจอรถอีกแล้วนะฮะ ดู เฮ้ยชึบนะมันก็เหมือนกันเป๊ะเลยฮะรถต้องใส่มีคันเดียวทั้งเซิร์ฟนะฮะดูจากทรงแล้วนะ มามาเฮ้ย เฮ้ยลูกศรหาย เอาเฮ้ย เมื่อกี้อยู่ safe zone ล่างทำไมกูเข้ารถกูกูอยู่ safe zone บนเลยวะ เอาละฮะ เอาละฮะ เฮ้ยนั่นร่างใครวะน่ะ เชื่อทำไมมันงงๆวะ กูอยู่ safe zone ล่างกูคนรถปุ๊บกูอยู่ safe zone บนเลย เอ๊ะมันยังไงนะฮะ มีอะไรเข้าใจผิดปันหรือเปล่าเนี่ยหืม โอเคมาไหนๆอยู่ safe zone บนละ ต่อเลยแล้วกัน จะไปทางไหนดีฮะท่านผู้ชม จะผ่าน small view อีกดีไหมฮะ ไปไปไปตามเส้นทางต่อฮะไปเรื่อยๆแล้วกัน มาจะไปมั่วไม่ดูมงดู map แล้วขี้เกียจดูฮะไปวันนี้จะมืดนะแต่แป๊บจัดไม่เห็น แล้วโอ้ ออกตัวด้วยความเร็วสูงฮะ โอ้ แปนแปน เฮีย ไปไหนดีวะ map map โอ้ ถ้าเราไปนี้มันก็ไปได้ก็ต้องผ่าน small view อีกฮะ ถ้ากูเลี้ยวขวาเฮ้ยถ้ากูไปนู้นนะ เออแค่แค่เข้าเคลียร์วิว เคลียร์วิวก็ไม่ต่างกันเลย ไปอ๋อ อ่า ต่อฮะ สุดยอดอะชอบมากเลยเวลาขับรถได้เนี่ยนะแต่เหมือนรู้สึกเหมือนเหมือนจะเป็นที่คุมอะไรสักอย่างอะนะก็ดีแล้วที่ขับรถได้ของเซิร์ฟออนไลน์ เป็นเซิร์ฟแรกเลยที่ผมเจออย่างนี้นะฮะ ไปไปไป go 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 ผมไม่อยากวิ่งเข้าป่าเลยเดี๋ยวแม่งติดหินแล้วมันจะไอ้นี่อีก มามามา หวังว่าคงไม่ติดอีกนะกูไม่เข้าเมืองมึงแล้ว กูเข้าเมืองแล้วเดี๋ยวกูติดอีก นะเซิร์ฟมีกี่คนวะเนี่ย เฮ้ย ไปไหนดีวะบุกป่าแม่งเลย <gasps> ย่า ไม่งั้นแม่งก็วนอยู่แถว small view clear view เนี่ยนะฮะอู้อู้รถบินรถบินว้าว ว้าติดอีกแล้วติดไหม นั่นกูว่าแล้วนะฮะ รถนี่มึงทำให้ดีๆหน่อยได้ไหมถ้ามึงคิดจะทำเนี่ย โหไปไม่ได้เลยฮะ ติดแล้วนะผู้ชม ไงกำไหมล่ะ เฮ้ยถอยได้ไอ้เหี้ยเฮ้ยรถถอยได้เว้ย เฮ้ยเฮ้ยรถถอยได้ ว้าวเย็ดแค่ ไม่ธรรมดา ถอยได้ไงอ่ะ ว้า นะฮะไปต่อฮะจะหลุดจากเฮ้ยเจอซอมบี้ เฮ้ยมัน eco นี่ว่ะ eco compound ไปฮะเราจะไม่ชนอะไรฮะถ้าชนเดี๋ยวแม่งติด bug อีก อ๋อนึกว่าจะถอยไม่ได้แล้วความจริง ค่อยๆฮะค่อยๆขับฮะ อ๋อเหินอากาศ แวว เว้ยเจอถนนแล้วเว้ยยูฮูเจอถนนแล้ว เจอถนนแล้วอ๋อปีนปีน ปีนปีนว้า ไอ้เหี้ยกูไปไปมาจำนวนกับ small view อย่างเงี้ยเนี่ย ต้องไปทางนู้นป่ะแคมโพส ที่ถ้าเข้าแคมโพสมันต้องผ่าเมืองอีก อ่ะไปกลับก็ได้ ตรงนี้เดี๋ยวมันก็วนอยู่ small view อะฮะ ไปไป อ่า ตอนนี้ขับแผนเวลาขับรถปุ๊บแผนที่ผมดูไม่ออกเลยนะโคตรงงอ่ะเออจริงๆแผนที่ดูแล้วงงงงงงงไงไม่รู้ อ่าอ่าอ่า ดูแมปก่อนนะ เฮียกูเหมือนกูจะวนๆอยู่แถวนี้นะ แล้วนั่นเมืองอะไรวะเนี่ย เฮ้ยขับรถมึงหลอกมึงหลอกมึงมึงมึงหลอกกูปะเนี่ย มึงหลอกดาว ฟิวออนเอียก โอ้สุดยอดนะ WarZ Driver Car โอ้โห special จริง เฮ้ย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  จะติดอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยว กูรู้สึกกูขับวนไปวนมาอยู่แถวนี้กูไม่ได้ไปไหนเลยนะ ไอ้สัส มันรู้สึกงงๆอะฮะท่านผู้ชมว่าเวลาผมขับรถเนี่ย ท่านผู้ชมงงกับผมไหม ผมยังงงกับตัวเองเลยว่ากูจะขับไปไหนกูก็แน่เนี่ย อะไรวะเฮ้ยเวลาขับรถทำไมมันแบบเหมือนแผนที่มันวนน่ะ เดี๋ยวนะฮะลองขับกลับไปก่อน อ่านี่ขับตรงนี้นะ อ่าขับไปตรงนู้นนะ ต้องใส่ไปตามถนนคงจะไม่ได้แล้วนะท่านผู้ชมอะ ยังไงวะ กูขี้เกียจวนอยู่แถวเนี้ย ไปที่อื่นบ้างได้ไหม เนี่ยกลับมา small view อีกแล้ว ไม่ต้องดูแผนที่กูก็รู้เลยว่าที่ small view มันยังไงวะ ถ้ากูไปที่นู่นนะ เออ เฮียจะบอกเข้าเคลียร์วิวอยู่อะ ลองดูฮะ ปานโอ้โหมีเลือดด้วย เฮ้ยนี่มันฟาร์มนี่ว่ะ อุ้ยมีน้ำด้วยไอ้สักกูขับรถลงน้ำได้ไหม อ๋อไปฮะ สัตว์รถขึ้นเขาไม่ได้แต่แม่งติด ไม่จอดนะผมไม่จอดไม่แวะไม่แวะเอาอะไรทั้งนั้นนะช่วงนี้โอ้โหจิ้งหรีดเริ่มร้องนะฮะ เริ่มมืดแล้วฮะมันแสดงบอกเกิดถึงความมืด เราก็ต้องรีบไปฮะ เฮ้ยใครเดินลงน้ำอ่ะ อ้าวไม่ใช่มันนี่นี่ว่ะนี่อยากจะบอกว่าเซิร์ฟนี้ขับไอ้ว่ายน้ำได้ด้วยนะท่านผู้ชมฮะเนี่ย นี่ดูฮะ ดูนะฮะ รถอย่าหายนะเว้ย ดูดูว่ายน้ำได้ด้วยฮะ ใครบอกไม่ธรรมดา นี่เป็นไงเห็นไหม ดูท่ากรรเชียง ว้าว ทำ <laughs> ทำได้ไงอ่ะ น้องทำยังไงอ่ะ วายสปีดก็ได้ อ่ะ เห็นไหมฮะ ท่ากรรเชียง โอ้โห สุดยอดจริงฮะเซิร์ฟนี้ alright alright ตึ๊ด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 ขับรถต่อฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวรถหาย แล้วดูมือ <laughs> เขาเป็นอะไรฮะ สันนิบาตเหรอฮะเนี่ย อุ้ยสีเริ่มเปลี่ยนละ รีบไปอะฮะ มัวแต่เล่นเนี่ย ติดเล่นเนี่ย เดี๋ยวดูดู map ก่อนนะ ไป ข้ามเขาแม่งนั่นแหละ รถรถเทซะป่ะที่จะข้ามเขาได้นะ ถ้ามันติดหินอะไรนี่ก็ไม่แน่นะฮะ อาจจะต้องไปเริ่มที่ safe zone ใหม่อีกครั้งหนึ่ง บุนบุนบุน อุ้ยอุโมงค์อุโมงค์อู้อู้ตกตกตกโอ้โหเลือดยุบไอสัตว์ อุ้ยมีอุโมงค์ด้วยนะท่านผู้ชมฮะ โอ้ my god fucking bitch อ่าถ้าไปตามอุโมงค์จะไปทางไหนวะเนี่ยหวังว่าคงไม่กลับไปที่ small view อีกนะ โหลงอาหารก็จะหมดนะ เฮ้ยโอ้เฮ้ยเฮ้ยเบรกเบรกเบรกถอย <laughs> ถอยเลยอย่างนี้ อาวุธก็ไม่มีฮะ ลูกซองมีมีหนึ่งกระบอกฮะ แต่ไม่มีลูกกระสุน กูจะมีเพื่ออะไรวะเนี่ย ไปฮะ ไปนี้ก็ได้ฮะ ทางป่า เออ ลัดป่าไปก็ได้ฮะ ยากตรงไหน ไปไหนฮะ ต้องค่อยๆไปอย่าอย่าลอยฮะ ถ้าลอยเดี๋ยวแม่งรถติดอีก เอ้ยเลื่อนรถอีกพูดผิด ไปไหนวะ วันนี้กูขับรถมาถึงนี่เลยเหรอเนี่ย เป็นครั้งแรกฮะ ที่เล่น WarZ แล้วขับรถได้ไกลขนาดนี้ โอ้จะไปไหนวะเนี่ย ค่อยๆฮะ บุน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  รำคาญเสียงผมไหมฮะเนี่ย ไปฮะ โอ้ถึงถนนละ เอาไงต่อ เลี้ยว อ่า เลี้ยวแม่งเลยนะ อู้เชี่ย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 นี่ล็อกกี้ฟอร์ดต้องไปทางนี้แน่นอนฮะ อ่าล็อกกี้ฟอร์ดจ๋าไม่ได้มานาน ว้าวล็อกกี้ฟอร์ดในที่สุดก็มาถึงล็อกกี้ฟอร์ดแล้วเนี่ย safe zone ล่าง แต่ซอมบี้แม่งก็เยอะว่ะ จะเข้าไปเอาปืนก่อนไหมแล้วค่อยไปไลเวย์ หรือจะไปไลเวย์เลยอะเพราะว่าผมชอบไปไลเวย์นะเล่นเกมเนี่ย ถอยหน่อยน้อง ซอมบี้เหรอ ซอมบี้เหรอ ชนแม่ง ชนแม่ง เออเออซอมบี้ โอ้ย ซอมบี้ตบ ไอ้สัตว์ติดเชื้อเลย เอาแล้วฮะ ชิบหายแล้ว ซอมบี้แม่งตบ ได้นะ อย่าประมาทเชียวฮะ กูไม่อยู่ละ ไปไลเวย์ดีกว่า ไลเวย์ต้องตรงไปเรื่อยๆฮะ แต่ตรงนี้นี่จะเป็นถนนผมจำได้ อ๋อ สบายละ กูไปไลเวย์ได้อย่างสบายใจ แต่กูว่าคงไปไม่ได้ไม่นานนะ รู้จักสภาพ <coughs> เลือดแล้ว คงน่าจะอยู่ได้ไม่นานนะ ของเขินก็ไม่เก็บฮะ วิ่งอย่างเดียวฮะ อืมนู่นขับอย่างเดียวฮะ part นี้ ขับให้แม่งสะใจไปเลย แอนแอนแอ หลบๆหน่อยฮะ โอ้ซอมบี้ซอมบี้ยืนอยู่ฮะ โอ้ จะจอดหาของก่อนไหม ลองก่อนก็ได้ฮะ ว่าคงไม่มีใครตามมานะฮะ ไปฮะลองหาของก่อน เฮ้ยไอสัตว์ขาหักครับ โอ้ท่านผู้ชมเกมเซิร์ฟนี้ขามันหักได้ฮะลุกลุกยืนไม่ขึ้นเลยอะ ดูดิกระเด้าพื้นเลยโอ้โหไม่ได้แล้วต้องต้องขึ้นรถอย่างเดียวแล้วคราวนี้ ไปเดี๋ยวไปตายที่ไลเวย์ฮะ ไปเลยฮะโอ้โหขาหักต้องใส่ตอนที่ตกเข่าคนนั้นแหละมั้ง ไปฮะต่อไปข้างหน้าน่าจะเป็นซูเปอร์ริโอจัมนะถ้าผมจำไม่ผิด ก็คงไม่ผิดหรอกโอ้ดูเลือดดิดูเลือดดิ ยุบเรื่อยๆแล้วโอ้โหโอ้ my god จะไปถึงไหนวะเนี่ยกู ต้องรีบไปถึงไลเวย์ให้ไวที่สุดฮะเออขับด้วยรถความไวสูงแมน <laughs> ไปไปอืมนี่นี่โนเฮ้ยเร็วเร็วเร็วอุ้ยหน้ามืดแล้วสีเริ่มเปลี่ยนแล้วฮะอุ้ยสีเริ่มเปลี่ยนแล้วโอ้ไม่จอดแม่งแล้วกูลัดเมืองเลยอืมไปถึงไลเวย์เร็ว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 เดี๋ยวตายรีบไปฮะรีบไปฮะโอ้โหไปไวที่สุดไปไวที่สุดไปเลยอืมไม่สนใจกันแล้วโอ้โหเลือดติดตกตกอยู่ที่ตีแล้วฮะโอ้นอนไปแล้วครับโอ้ทางไหนทางไหนทางไหนโอ้โหเส้นทางขอทางให้ผมหน่อยช่วยชี้ทางให้ผมหน่อยได้ไหม ทางไปไล่เวเฮ้ โอ้โหโอ้เอาละติดติด ติดอีกหน่อยนึงเออไปไปอีกหน่อยนึงอีกหน่อยไม่ซอมบี้ยาซอมบี้อย่าทำกับกูอย่างนี้ไม่ Oh fucking bitch oh shit ขี้ศักดิ์สิทธิ์ไอ้เหี้ยมึงเกือบจะถึงแล้ว เอาละ part นี้ก็ขับรถกันพอตัวแล้วนะฮะ <laughs> เดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้าก็ต้องขอฝากกด subscriber ติดตามกด channel กันด้วยนะฮะ กู <laughs> เนี่ยเจอกันใหม่ part หน้าแล้วกันวันนี้ลาไปก่อนนะฮะบ๊ายบายฮะบานแจ้